One enemy remaining.
ก็เป็นเวลาเกือบ 2 สัปดาห์แล้วนะครับผมที่สกิน valorant Champions 2023 เนี่ยได้เข้าร้านค้า Valorant มา ซึ่งผมเนี่ยเป็นหนึ่งคนนะครับที่ได้จับจองมาตั้งแต่วันแรกที่มันเข้าร้านค้ามาเลยอ๋อลืมบอกไปยินดีต้อนรับผู้เล่น Valorant ทุกท่านเข้าสู่ช่องของผมกันด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะมาบอกความรู้สึกหรือว่าพูดเกี่ยวกับความรู้สึกที่ได้ใช้งานเจ้าตัวสกิน Champion 2023 นะครับว่าจะมีข้อดีข้อเสียยังไง ซึ่งถ้าคุณผู้ชมอยากรู้กันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยละกันแล้วเราเข้าไปรับชมคลิปกันได้เลยครับผมไป เพื่อความเข้าใจง่ายสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ ผมเนี่ยจะขอแบ่งเป็น3หัวข้อใหญ่ๆแล้วกัน นั่นก็คือหัวข้อที่ 1 ผมจะพูดถึงในความสวยงามของเจ้าตัวสกินปืนนี้ และในหัวข้อที่2เนี่ยผมจะขอพูดถึงการใช้งานจริงในโหมดต่างๆ ของสกินปืนแชมเปี้ยนนะครับและในหัวข้อที่3เนี่ยเราจะมาพูดถึงความคุ้มค่าของการซื้อสกินปืนนี้มาเก็บไว้ในคลังนะครับว่ามันคุ้มค่าหรือเปล่าคุ้มค่าที่จะเสียตังค์หรือเปล่านะฮะโอเคงั้นเราอย่าเสียเวลากันเลยครับเราไปฟังข้อแรกกันเลยดีกว่านะครับนั่นก็คือในส่วนของความสวยงามนะครับเรื่องความสวยงามอันนี้นะครับปฏิเสธไม่ได้เลยนะว่าตั้งแต่แรกๆเนี่ยที่แฟนคลับหลายๆคนของ Valorant เนี่ยได้เห็น teaser มันไปเนี่ยเรียกได้ว่าไม่ชอบกันอย่างรุนแรงเลยนะแต่พอได้มาจับกันแบบใช้จริงๆในเกมแล้วเนี่ยเรียกได้ว่าหลายๆคนก็ปรับเปลี่ยนความคิดตัวเองอย่างรวดเร็วเลยนะครับในหนึ่งในนั้นก็คือตัวผมเองครับเพราะเนื่องจากตัวปืนเนี่ยมีดีไซน์ที่สวยออกมากๆและเอฟเฟกต์อะไรกิมมิคต่างๆของมันเนี่ยทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะผมยกให้มันเป็นแชมเปี้ยนใน3ปีที่ดีที่สุดสำหรับส่วนตัวผมเลยนะครับแต่ก่อนที่มันจะสวยได้นะครับผมก็ด้วยความที่มันขึ้นชื่อว่ามันเป็นสกินแชมเปี้ยนเราก็อาจจะต้องเป็นแชมเปี้ยนในแมตช์นั้นก่อนโดยตัวปืนถ้าเราอัปเกรดถึงเวล4ไปแล้วเนี่ยเราเอามาใช้งานจริงเนี่ยสกินปืนอาจจะยังไม่มีอะไรนะฮะแต่พอเราเก็บ score kill หรือล่าค่า kill ไปได้เรื่อยๆเนี่ยปืนจะเริ่มมีความสวยงามมากขึ้นตามในภาพเลยครับ และยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะครับ ถ้าเราอยู่เป็น top frag หรือว่าหัวตารางอันดับหนึ่งของทีมมาได้เนี่ย ปืนจะมีเอฟเฟกต์เรืองแสงขึ้นมานะครับ เป็นเปลวไฟอยู่บนปืน แล้วก็อีกหนึ่งกิมมิคที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้นะ นั่นก็คือเมื่อเราอยู่เหลือรอดเป็นคนสุดท้ายภายในทีมเนี่ยโลโก้แชมเปี้ยนเนี่ยมันจะสั่นตึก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 นะครับ เหมือนหัวใจเราที่กำลังเต้นอยู่นั่นเอง และนั่นก็เป็นทั้งหมดของหัวข้อที่1นะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันในหัวข้อที่2ต่อเลยนะครับนั่นก็คือการใช้งานจริงนะครับสำหรับในส่วนของการใช้งานนะใครที่เคยใช้งาน Prime มาก่อนเนี่ยเรียกได้ว่ามาใช้สกินปืนนี้เนี่ยไม่ต้องปรับตัวอะไรเยอะเลยเพราะว่าทั้งตัวปืนและก็เสียงของมันเนี่ยมีความที่จะคล้ายคลึง Prime มากๆเรียกได้ว่าไม่ต้องปรับเปลี่ยนอะไรเยอะเลยล่ะครับแล้วก็ไม่ใช่ว่าปืนนี้เนี่ยรูปร่างลักษณะมันออกแบบมาสวยเนี่ยมันใช่ว่าจะดีนะครับเพราะว่าในตอนใช้งานจริงเนี่ยเมื่อเราขึ้นมาอยู่ top frag และได้ kill เยอะๆเนี่ยปืนเนี่ยจะมีเอฟเฟกต์ที่สวยและอลังการมากๆซึ่งในความสวยงามตรงนั้นนะครับผมมันก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งข้อเสียเลยนะมันดาบสองคมเลยเพราะว่าบางทีเนี่ยในตอนที่เราเล่นอยู่เนี่ยสายตาเราเนี่ยมันอาจจะไปจดจ่อกับปืนนะครับมากกว่าที่เราจะไปจดจ่อสภาพแวดล้อมหรือว่าศัตรูที่กำลังเดินอยู่ตรงหน้าเราอะไรประมาณนั้นซึ่งก็เปรียบเสมือนแบบดาบสองคมเลยนะฮะสำหรับเอฟเฟกต์ของมันแล้วก็อีกหนึ่งข้อเสียของมันนะที่ผมคิดว่าเป็นข้อเสียที่ผมคิดโดยส่วนตัวผมนะผมรู้สึกว่าปืนเนี่ยมันมีความดูหนักๆแปลกๆนะเพราะได้อาจจะเป็นเรื่องรูปทรงของปืนด้วยนะครับมันดูใหญ่ๆนะผมพูดข้อเสียของมันมาตั้ง2หัวข้อเลยนะครับแล้วก็ไม่ใช่ว่ามันปืนอาจจะไม่ดีอย่างเดียวนะปืนเนี่ยมันก็มีข้อดีของมันอยู่นะครับอันในส่วนของการใช้งานจริงเนี่ยเสียงปืนเนี่ยมันค่อนข้างหนักโดยส่วนตัวผมเนี่ยผมเป็นคนที่ชอบใช้ Prime อยู่แล้วนะสำหรับ Prime เนี่ยผมรู้สึกว่ามันสเปรย์ค่อนข้างง่ายนะครับเลยใช้แล้วพอมาเจอสกินปืนนี่อีกเนี่ยที่มันมีความค่อนข้างเหมือน Prime เนี่ยก็เรียกได้ว่าทำให้ตัวเองเนี่ยยิงคมขึ้นแบบ 300%เลยแหละครับแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับการยิงของมันนะด้วยความที่มันเหมือน Prime เนี่ย Prime เนี่ยก็เรียกได้ว่าขึ้นชื่อว่าเป็นปืนที่เคาะแบบดีมากๆแล้วก็สเปรย์เนี่ยค่อนข้างดีนะครับที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะโดยปืนนี้เนี่ยผมคิดว่าหลายคนเนี่ยก็พูดเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่ามันเนี่ยสเปรย์ดีมากขึ้นกว่า Prime นะก็ในส่วนของตัวนี้เนี่ยมันก็เป็นในเรื่องของความรู้สึกอยู่แล้วนะครับหลายๆคนอาจจะคิดไม่เหมือนผมนะแต่ผมส่วนตัวผมเนี่ยคิดประมาณนี้เนาะทั้งหมดทั้งมวลนะภาพรวมที่ผมได้ลองลงไปใช้งานมันจริงๆเนี่ยได้เล่นมาในทุกโหมดแล้วนะก็เรียกได้ว่ามันอยู่ในระดับที่ดีมากๆเลยนะผมให้มันเนี่ยเป็นรองริเวอร์เลยนะครับสำหรับ skin ปืนที่ส่วนตัวผมคิดว่ายิงดีที่สุดนะฮะในส่วนของตัวนี้เนี่ยคนอื่นคิดเห็นกันยังไงหรือว่าคุณผู้ชมเนี่ยคิดเห็นกันยังไงก็อย่าลืมฝากคอมเมนต์ใต้คลิปกันมาด้วยนะฮะ แล้วก็หัวข้อสุดท้ายของเราครับหัวข้อชิลๆของเราได้ก็คือความคุ้มค่าของมันนั่นเองในส่วนของความคุ้มค่าเนี่ยเราคงไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะนะครับมันเป็น skin แชมเปี้ยนซึ่งแชมเปี้ยนก็หมายถึงความ limited และ rare ครับไม่มีวันกลับมาขายอีกครั้งหนึ่งแน่นอนซึ่งถ้าใครเนี่ยมีความใฝ่ฝันว่าอยากจะลองมีของ rare ๆติด ID ไว้สักอันหนึ่งซึ่งตอนนี้เนี่ยมีโอกาสที่ยังซื้อได้อยู่ก็จัดเลยครับแชมเปี้ยนในสักวันใดวันหนึ่งเนี่ยที่คุณผู้ชมเริ่มที่จะเบื่อ Valorant ขึ้นมาจริงๆและอยากจะขาย ID เนี่ยคุณผู้ชมเอา ID คุณไปขายและถ้าคุณผู้ชมเนี่ยยิ่งมี skin แชมเปี้ยนในตัวเนี่ยที่ตอนนั้นมันหมดกิจกรรมการวางขายไปแล้วเนี่ย ID คุณผู้ชมเนี่ยจะมีมูลค่าที่เพิ่มมากขึ้นในระดับหนึ่งเลยแหละครับแล้วก็ความคุ้มค่าของมันจริงๆเนี่ยอาจจะยังไม่ได้อยู่แค่ในส่วนของความ limited ของมันนะครับคุณผู้ชมลองนึกดูดีๆนะครับว่าปืนเนี่ยมันมีเอฟเฟกต์ที่สวยและอลังการมากๆเลยนะครับก็คุณเนี่ยได้ทั้งปืนที่มีความ rare ที่แบบ rare มากๆแล้วก็ได้ปืนที่มีเอฟเฟกต์ที่สวยแถมยิงดีอีกต่างหากนะฮะเรียกได้ว่าครบเครื่องครบครันมากๆเลยนะครับสำหรับในส่วนของความคิดผมนะครับ และนั่นก็เป็นทั้งหมดทั้งมวลนะครับสำหรับการสรุปหลังการใช้งาน skin แชมเปี้ยนมาได้เกือบ 2 สัปดาห์นะครับว่ามีความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคิดเห็นยังไงบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัว skin ปืนนี้ก็คุณผู้ชมเนี่ยคิดเห็นนอกเหนือจากนี้เนี่ยก็อย่าลืมฝากคอมเมนต์ใต้คลิปมากันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยแล้วกันและเราเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าจะเป็นคลิปอะไรอย่าลืมรอติดตามชมกันด้วยนะครับและสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย see you จุ๊บมั่วครับผม